ให้บริการแล้วนะพี่น้องนะครับ นะก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ ระดมทุนนะครับเพื่อที่จะได้ เตรียมเก็บไว้เอาไว้ไป ที่ใหม่ของเรานะฮะนะ
มาแล้วค่ะมาแล้วนะคะหลายสีหลายสันนะคะ
จะย้าย เตรียมย้ายไปวังเยี่ยมกันนะฮะ
ก็จะโซแค่สิบตัวนะคะอันนี้โซสิบตัวนะคะ นี่ค่ะสวยๆทั้งนั้นนะคะนี่ เนี่ยก็สองร้อยห้าสิบพร้อมส่งค่ะ
สนับสนุนกันได้นะครับชุดเสื้อผ้ามีไว้ในตู้ใส่ได้ทุกเทศกาลนะครับนะ เสื้อผ้าภูไทยสวยๆนะครับ
เราก็ไปถวาย ฟ้อนแบบว่าฟ้อนถวายก็ได้นะคะ นี่ค่ะส้มนี้นะคะสีสวยๆทั้งนั้นนะคะ นี่ค่ะแคปไว้นะคะแคปไว้นะคะนี่นี่สีสวยทั้งนั้นเลยนะคะหน้าอกห้าสิบนะคะหน้าอกห้าสิบนะคะ นี่ค่ะแคปไว้เลยนะคะ แคปไว้เลยค่ะคนไหนอยากได้นะคะ ก็มาเลยนะคะ นี่ค่ะ สีสวยๆทั้งนั้นนะคะ ก็อันนี้ก็ ชุดแสกนะคะชุดแสกนี้ก็สองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งค่ะ ชุดแซกนะคะมีกระเป๋า อยู่สองข้างนะคะ ก็มีสองชุดนี้ค่ะสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งค่ะ คอแบบนี้นะคะมีคอกลมคอจีนนะคะก็เหลือสองตัวนี้นะคะ free size นะคะ ใครอยากได้ก็โทรมานะคะ โทรมาได้เลยค่ะ อันนี้ก็ชุดปฏิบัติธรรมก็มีนะคะกระโปรงกางเกงมีหมดนะคะ นี่ค่ะถ้าอยากไปปฏิบัติธรรมนะคะ ก็กางเกงขากล้วยก็มีนะคะกางเกงติดแอร์มาแล้วมาแล้วนะคะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ สีสวยทั้งนั้นนะคะใครอยากได้สองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะเร็วๆนะคะช่วยด้วยช่วยด้วยนะคะนี่ค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วนะคะ ก็กางเกงติดแอร์นะคะมีหลายสีนะคะ ก็มาแล้วนะคะ ก็อยากได้สีไหนก็แคปไว้นะคะอันนี้กางเกงติดแอร์คนแก่ตั้งแต่อายุหกสิบขึ้นไปจนถึงแปดสิบนั่งนอนสบายมากนะคะใส่เป็นชุดนอนก็ได้ค่ะผู้ชายก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะ แคปไว้เลยนะคะแคปไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็มีแค่นี้ มีหลายนะคะแต่ก็ต้องโชว์ไปทีละอันทีละอันเนาะ นะคะ ก็อ้าวหันมาจากสลุงนะคะ สลุงสลุงสองร้อยพร้อมส่งนะคะผ้าสลุงนะคะ
สโลงนะครับสองร้อยพร้อมส่งครับ
เย็บเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะสลุงนะคะก็ประมาณนี้นะคะ นี่
อ่าอุดหนุนคำใสพาซ่าได้นะครับนะ
ผืนละสองร้อยพร้อมส่งนะคะใส่ได้สบายมากนะคะเนี่ย
คุณนพจีราบอกเสียงสะดุดน่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับอ่าสัญญาณมันไม่ค่อยเต็มนะครับ
เอ่อ บอกมาได้นะคะ
อินเทอร์เน็ตไม่แรงนะฮะ
ถามได้นะคะ
แถวบ้านลุงพลตรงนี้มันจะไม่ค่อยมีคลื่นนะพี่ๆนะ
จ้ะ
คลื่นมันไม่แรงนะฮะ
ก็ได้นะคะได้นะคะมาเลยค่ะถ้าใครสนใจนะคะสองร้อยพร้อมส่งนะคะ สลุงสองร้อยพร้อมส่งแคปไว้นะคะถ้าใครอยากได้นะคะเอาไปเต้น เต้นอาราบิกก็ได้นะคะแบบว่าเป็นกลุ่มแม่บ้านเขาจะใส่อันนี้เต้นนะคะ
ครับอ่านี่
เนี่ยค่ะ
ปลาคำใสนะครับจำหน่ายเสื้อผ้านะครับจะได้ไปซื้อที่ที่วังเยี่ยมนะครับนะ
แล้วก็อันนี้ก็ผืนละสามร้อยนะคะสองผืนก็หกร้อยแค่นั้นนะคะนี่
<laughs>
ก็
อ่า
ผ้า คามผ้าคามแบบพิมพ์ลายนะคะผืนละสามร้อยพร้อมส่งค่ะอยากได้กี่ผืนนะคะอันนี้ก็สี อย่างที่เห็นนี่แหละอันนี้สีฟ้าลายขออันนี้สีเทาลายขอนะคะ
นะ
เนาะเอาไปตัดก็ได้นะคะ
ช่วงนี้ป้าคำใสก็ส่งผู้หมวดฟื้นนะไปช่วยคุณลุงก่อนนะฮะอ่าอาจจะอาจจะไปขออยู่กับลุงก็ได้นะครับ
จ้ะ อันนี้ก็ เสื้อนี่ก็ยังค้า
ที่แปลงคุณลุงนะครับ
ยังไม่หมดเนาะโฆษณายังไม่หมดนะคะ
ครับผม
นี่ค่ะเสื้อนะคะเดี๋ยวห้อยไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็จะโปรโมทอ่า นี่ก่อนนี่ค่ะอันนี้ก็สวยนะคะนี่ค่ะสีสันไม่เหมือนกันนะคะ ก็ลายขอนะคะ คือลายนี้เขาฮิตมากนะคะจะเอาเป็นตัดชุดก็สองผืนนะคะหกร้อยเท่านั้นเนาะใครสนใจแอดไลน์มาเลยนะคะศูนย์ เก้า หก ห้า ศูนย์ สาม หก สาม สี่ หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ เค เอ เอ็ม เอส เอ ไอ นะคะ
ผืนนี้สวยนะครับผืนนี้สวย
นี่ค่ะสวยไหมคะนี่ค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็สวยนะคะแบบนุ่มๆผ้าคามแบบพิมพ์ลายนะคะ นี่ค่ะผืนละหกร้อยเท่านั้นนะคะพร้อมส่งนะคะ ก็ เหลือสีหนึ่งนะคะนี่ค่ะสวยมากเลยนะคะ สีนี้ก็เหลืออยู่สองผืนนะคะถ้าใครสนใจ ก็โทรมาเลยนะคะ
ป้าคำใสก็นี่ครับพยายามที่จะเลขายเสื้อผ้านะครับนะเพื่อจะ
อย่างนี้ก็
อ่า
แบบอ่าผ้าไหมดำนะคะห้าร้อยพร้อมส่งค่ะแต่ก่อนห้าร้อยห้าสิบนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ ก็ไม่ได้ต่อตีนนะคะไซส์งานขาวดำก็ได้นะคะอันใหญ่อันเล็กนะคะมีหมดค่ะ นะคะ ก็ อย่างนี้ก็ใส่ อันนี้ให้ด้วยนะคะใส่ ใส่ขอบให้ด้วยอันนี้ไม่ได้ใส่ขอบนะคะนี่ค่ะสีดำล้วนนะคะ
ครับตอนนี้นะฮะช็อปมาที่พีทนะฮะเปิดแล้วนะฮะอ่า นี่นะครับนะ
เปิดร้านแล้วเด้อ
นะสาวต้นอ้อมาแล้วนะฮะพร้อมให้บริการนะครับชามาที่พีทนะครับ
อันนี้ก็สองร้อยห้าสิบนะคะซื้อผ่านมาก่อนนะคะ
สั่งได้นะครับในนะในนามช่อง adisornfamily นะสั่งกับแอด
ก็ สองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะตัวนี้เหลือตัวเดียว
ทีพีสกิน Official นะครับนะ สั่งได้เลยนะฮะหรือจะโทรตรงมาที่
ก็เบอร์ เอ็กซ์ แอลค่ะสามหกสี่สี่สองนะคะ
ช็อปก็ได้นะครับนะเอาที่เอฟ ซีสะดวกนะครับนะ
นี่ค่ะ
นี่นะฮะ
อันนี้ก็ปักด้วยมือนะคะก็สองร้อยห้า
ก็อย่าลืมนะครับสนับสนุนกันได้นะครับนะ เอาบรรยากาศที่กกอกมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี นะฮะนะ ตอนนี้ก็กำลังช่วยป้าคำใสนะครับเนาะขายผ้านะครับนะ จะได้ มีทุนนะครับนะ เอาไว้ใช้จ่ายนะครับผมนะ เอ๊ะเขาทำอะไรกันอยู่นู่นนะ โอ้แอดไนนะครับ เหมือนต่อยอะไรไม่รู้นะเนาะ อ๋อเหมือนเป็น ดอกคูณเนาะนะไม้อ่าผลของคูณเนาะต้นคูณนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับนะก็ เอาบรรยากาศนะที่ ประกอบมาฝากกันนะฮะก็ฝากสนับสนุนนะช่อง adisornfamily ช่องนุกกี้แฟมิลี่และขอบเจเดอร์ Official ด้วยนะครับนะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะฮะ ตอนนี้ร้อนอบอ้าวมากเลยนะอ่ะ เพราะเมื่อกี้สั่งข้าวปลาซอไว้แล้วนะครับรอปลาซอปลาซอยังไม่มานะ หาอะไรกินก่อนนะเริ่มหิวข้าวแล้วนะ เริ่มหิวแล้วจริงๆนะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยครับ